สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูเพียงตะวันวิทยาวิโรจน์ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะเรียนรู้งานช่างกันค่ะ ก่อนจะไปเรียนรู้มาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ของงานช่างกันก่อนค่ะข้อที่ 1 บอกความหมายของงานช่างได้ข้อที่ 2 จำแนกประเภทของงานช่างได้และข้อที่ 3 เห็นความสำคัญของงานช่างแต่ละประเภทได้เดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูไปดูเลยนะคะ ความหมายและความสำคัญของงานช่าง งานช่างหมายถึงงานประกอบติดตั้งบำรุงรักษาซ่อมแซมผลิตสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันและก่อสร้างอาคารสถานที่ต่างๆ ค่ะนักเรียนมาดูประเภทของงานช่างกันนะคะ งานช่างประเภทแรก ได้แก่ช่างไฟฟ้า ช่างไฟฟ้าจะทำงานเกี่ยวกับการประกอบติดตั้งซ่อมแซมบำรุงรักษาและผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า หลอดไฟทั้งภายในและภายนอกอาคารบ้านเรือนเด็กๆรู้จักไหมคะช่างไฟฟ้า เวลาเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเด็กๆชำรุดนะคะหรือเสียไปเนี่ยเด็กๆจะทำการซ่อมแซมด้วยตัวเองไม่ได้นะคะเพราะมันอันตรายมากต้องใช้ช่างที่มีความรู้ความชำนาญเท่านั้นในการซ่อมแซมนะคะ ค่ะนักเรียนมาดูช่างต่อไปนะคะ ช่างประปา ช่างประปาทำงานเกี่ยวกับการประกอบติดตั้งซ่อมแซมบำรุงรักษาและผลิตเครื่องใช้เกี่ยวกับน้ำเช่นท่อน้ำก๊อกน้ำเครื่องสุขภัณฑ์เป็นต้น คุณครูอยากทราบว่า ผู้ปกครองนะคะหรือญาติของนักเรียนน่ะมีใครเป็นช่างประปาบ้างนะคะหรือช่างอื่นๆนะคะเด็กๆตอบคุณครูมาด้วยนะคะหลังจากที่เรียนคลิปนี้เสร็จแล้วคุณครูจะให้ เด็กๆแนะนำนะคะว่าเด็กๆรู้จักช่างอะไรบ้างนะคะ ไปดูช่างต่อไปกันค่ะ ต่อไปเป็นช่างไม้นะคะช่างไม้ทำงานเกี่ยวกับการประกอบติดตั้งซ่อมแซมบำรุงรักษาและผลิตเครื่องใช้ที่ทำจากไม้เช่นโต๊ะเก้าอี้เตียงนอนประตูหน้าต่างไม้แกะสลักเป็นต้นถ้าหาก สิ่งของที่เป็นไม้นะคะที่บ้านของนักเรียนชำรุดเสียหาย ผู้ปกครองที่มีอาชีพเกี่ยวกับช่างไม้ก็สามารถซ่อมแซมได้เช่นกันนะคะ หรืออาจจะทำเป็นอาชีพในการประกอบติดตั้งนะคะ อุปกรณ์หรือเฟอร์นิเจอร์ที่เกี่ยวกับไม้ เป็นอาชีพหลักของตัวเองได้ค่ะ ช่างต่อมาคือช่างโลหะค่ะ ทำงานเกี่ยวกับการประกอบติดตั้ง ซ่อมแซม บำรุงรักษาและผลิตเครื่องใช้ที่ทำจากโลหะ เช่น รั้วบ้านที่เป็นเหล็ก ชั้นวางของที่ทำจากอลูมิเนียมเป็นต้น นะคะผู้ปกครองหลายท่าน อาจจะเป็นช่างโลหะก็ได้นะคะ สามารถให้คำแนะนำเด็กๆได้ค่ะ และช่างต่อไปนี้เป็นช่างที่คุณครูและนักเรียนรู้จักกันเป็นอย่างดี คุณครูรู้จัก ผู้ปกครองที่เป็นช่างปูนนะคะ ผู้ปกครองของนักเรียนชั้นป.1 เป็นส่วนใหญ่เลยที่ ประกอบอาชีพเป็นช่างปูนช่างก่อสร้างนะคะ สามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับเด็กๆได้ค่ะช่างปูนจะทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนและสถานที่ต่างๆ เด็กๆสามารถช่วยผู้ปกครองหรือติดตามผู้ปกครองไปดูงาน ก่อสร้างนะคะ แต่ต้องดูอยู่ห่างๆไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ สามารถ ใช้เป็นอาชีพเสริมหรืออาจเป็นอาชีพหลักของเด็กๆในอนาคตก็ได้นะคะ ค่ะนักเรียนและช่างสุดท้ายที่คุณครูจะแนะนำในวันนี้ก็คือช่างทาสีค่ะ ช่างทาสีจะทำงานเกี่ยวกับการทาสีตกแต่งอาคารบ้านเรือนสถานที่และสิ่งของเครื่องใช้ให้มีสีสันสวยงาม คุณครูหวังว่า ประเภทของช่างต่างๆที่คุณครูแนะนำในวันนี้เด็กๆคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนได้ทราบความหมายและประเภทของงานช่างแต่ละประเภทไปแล้วนะคะ งานช่างแต่ละประเภทนักเรียนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้ว คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของนักเรียนนะก็เป็นช่างอยู่แล้วนะคะ เด็กๆอาจจะสอบถามเพิ่มเติม เกี่ยวกับงานช่างต่างๆจากผู้ปกครองได้นะคะ และในวันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนดูภาพที่กำหนดแล้วเขียนชื่อช่าง พร้อมบอกว่าช่างแต่ละประเภททำงานเกี่ยวกับอะไร ตัวอย่างนะคะ คุณครูมีตัวอย่างมีภาพสองภาพให้ค่ะ ภาพแรกเป็นช่างไม้นะคะ คุณครูก็เขียนว่าช่างไม้ เขาทำงานเกี่ยวกับบำรุงรักษาและผลิตโต๊ะเก้าอี้ค่ะ ช่างต่อไปเป็นช่างทาสีค่ะ ช่างทาสีจะทำงานเกี่ยวกับตกแต่งอาคารบ้านเรือนสถานที่ให้มีสีสันสวยงามค่ะ เด็กๆสามารถย้อนดูคลิปและเขียนลงไปในใบงาน ซึ่งใบงานคุณครูแจกให้เด็กๆนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่มารับที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเพียงตะวันลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ